เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ นี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสายลมธรรม The Series เรื่องของหลวงพี่ ตอนที่ห้าแล้ว ก็จะเล่าประวัติต่อจากตอนที่แล้ว จะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นไป แล้วก็ได้ อนุโมทนาบุญที่หลวงพี่ได้เคยทำมาแล้ว แล้วก็ มีข้อคิดสะกิดใจอะไรมาฝากเพื่อใช้ในการดำเนินต่อไป ก็ขอทบทวนเนื้อหาจากตอนที่แล้วก่อนนะ ก็คือหลังจากได้เข้าชมรมพุทธแล้วเนี่ย หลวงพี่ก็ได้เข้าทุกกิจกรรม แล้วก็ มีสมาธิเนี่ยแหละที่หลวงพี่ชอบมากที่สุด แล้วก็เพราะสมาธิเนี่ยแหละทำให้นอกจากทำให้เรา กายและใจสบายแล้วเนี่ย ก็ทำให้หลวงพี่เนี่ย คว้าเกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยในเทอมแรกมาได้ ก็เพราะสมาธิเนี่ยแหละ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้เข้ามีโอกาสไปเข้าค่ายธรรมะเจ็ดวันที่วีพีทเขาใหญ่นะ ซึ่งก็ทำให้ได้มีโอกาสฟังทำเรื่องคุณของพ่อแม่นะจากพระอาจารย์ทำให้เราเนี่ย สำนึกผิดนะแล้วก็รู้คุณท่านแล้วก็ อยากบวชตอบแทนท่านแล้วก็สมัครบวชนะ แล้วก็ต้องอนุโมทนาบุญกับพี่ๆชมรมพุทธมราชภัฏเลยอีกครั้งหนึ่งที่ประคับประคอง ตั้งแต่จบค่ายนะจนถึงวันบวชนะเป็นเวลาหกเดือนนะมันทำให้เราได้บวชอย่างที่ตั้งใจไว้นะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่าต่อจาก ตอนนั้นว่า บทฝึกในโครงการอุปสมบทหมู่ รุ่นอุดมศึกษาเนี่ยรุ่นที่สี่สิบที่วัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นอย่างไร โหดแค่ไหนแล้วผ่านมาได้ยังไง แล้วก็หลวงพี่ได้รับ อะไรบ้างจากการบวชครั้งนั้นนะ ก็ขออธิบายภาพรวมก่อนนะ คือในโครงการเนี่ยเดือนแรกเนี่ยก็จะเป็นชุดขาวนะเป็นนาคธรรมทายาท ชุดขาวหนึ่งเดือนเต็มเลยนะ รักษาศีลแปด กว่าจะได้บวชนี่หนึ่งเดือนนะ อืมแล้วพอสองเดือนหลังจากนั้นเนี่ยบวชสามเดือนเนี่ยสองเดือนหลังจากนั้นก็บวชเป็นพระ แล้วก็ออกเดินธุดงค์ ต่างจังหวัด แล้วก็ขึ้นปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่ นี่ก็จะเป็นภาพรวมนะ ส่วนที่หลวงพี่ จับประเด็นได้นะคือในการอบรมครั้งนั้นเนี่ยจะเน้นฝึก สามอย่างหลักๆก็คือ วินัยเคารพแล้วก็อดทน นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการที่เราฟังธรรมแล้วก็เติมธรรมะเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ปฏิบัติธรรมควบคู่กันไป นี่ก็เน้นหนักเลยเรื่องการปฏิบัติธรรมนะ ซึ่งกิจวัตรเนี่ยกิจวัตรเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ตื่นเนี่ยก็ตีสี่ครึ่ง ตื่นมาก็ ทำวัดเช้านั่งสมาธิ รับบุญทำความสะอาด นะ เสร็จก็ นั่งสมาธิต่ออีกนะฟังธรรมสั้นๆแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็ฉันเช้าเอาฉันเช้าไม่ใช่ฉันเช้าก่อนนะแล้วก็รอบสายก็ฟังธรรมนั่งสมาธิ หมดเวลาก็ฉันเพล รอบบ่ายก็ฟังธรรมนั่งสมาธิ นะแล้วก็มีหล่อหลอมช่วงเย็นนะทำความสะอาด ปรับความเป็นอยู่นะ แล้วพอตกค่ำมาก็ ฟังธรรมแล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็ได้ได้ เข้าพักเนี่ยก็คือนอนเนี่ยก็ ตอนสามทุ่มครึ่งนะก็คือปิดไฟหมดแล้ว นี่ก็คือเป็นกิจวัตรทุกวันนะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่ง บทฝึกในการบวชที่หลวงพี่ต้องเผชิญนะ ก็จริงๆมีเยอะมากเลยที่เผชิญ แล้วก็รู้สึกว่ามันยากจริงๆนะ อยากจะถอดใจหลายรอบนะแต่วันนี้มีเวลาจำกัดก็เลยขอคัดที่โดนๆมาสักสี่เรื่องนะ เรื่องที่หนึ่งเนี่ย คุกเข่าสวดมนต์ อ่าคุกเข่าสวดมนต์นี่แหละบนแผ่นปูนนะ ไม่มีอาสนะเลยนะ สี่สิบถึงห้าสิบนาทีนะเพราะว่าสวดช้าๆนะเพราะว่าทุกคนต้องปรับให้เข้ากันนะ ไม่มีเสียงนำสวดนะก็สวดไปด้วยกันนี่แหละ จากปกตินี่อยู่ชมรมพุทธนี่เราคุกเข่าแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบนาที แล้วก็บนอาสนะด้วย พอมาเจอแบบนี้นี่หัวเข่านี่ด้านแล้วก็แตกหมดเลยนะ ทรมานมาก <laughs> อย่างที่สองนะนั่งสมาธิวันละ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะแล้วก็ไม่มีอาสนะด้วยนะ นั่งกับ เสื่อนะปูบนพื้นปูนนะ จากปกติเรานั่งได้แค่หนึ่งชั่วโมงต่อวันนะโอ้พอมาเจออย่างนี้นี่ มันเข่านะเข่าเหมือนจะระเบิดนะตอนนั้นนะคือไม่ไหวจริงๆแล้วก็อากาศร้อนมากเพราะตอนนั้นนี่ มีนาเมษานะช่วงหน้าร้อนของไทยนะ หลับก็ไม่ได้อีกนะหลวงพี่นะเพราะเป็นสายตึงนะหลับก็ไม่ได้ปวดขาก็ปวดนะโอ้ทนนั่งไปนะ รอบนึงก็สองชั่วโมงขึ้นนะ อืมก็ทรมานมากอีกนะ อย่างที่สามนะ ยุงนะ ยุงเยอะมากวัดพระธรรมกายนะ เฉลี่ยนี่คือแบ่งๆกันไปนี่คนละสิบตัวนะ คือจะมีอยู่กับเราตลอดทั้งวันเลยนะแบ่งกันไปนะทั้งนอกอาคารในอาคารมีหมดแล้วก็ ห้ามตบยุงด้วยตบยุงนี่พี่เลี้ยงตักเตือนเลยนะ <laughs> ผิดศีลนะผิดศีลนะ ดังนั้นก็คือโอ้โหโดนทั้งวัน ทรมานมากอีกเหมือนกันสามทรมานแล้ว <laughs> สี่นะ ห้องนอนนะห้องนอนของเรานะตอนบวชนะคือเต็นท์นะ ซึ่งเตียงนอนของเราก็คือพื้นหญ้า พื้นหญ้านะเป็นไงช่วยเปิดรูปให้ดูหน่อยนะเป็นเต็นท์กลางอยู่บนพื้นหญ้า ซึ่งเตียงนอนก็คือพื้นหญ้าที่เต็มไปด้วยก้อนหิน ซึ่งหลวงพี่เป็นคนนอนตะแคงแล้วเตียงที่บ้านนี่โอ้โหยิ่งกระติดสปริง ถูกกุมารชาติสุดๆพอมาเจอ เตียงแบบนี้พื้นหญ้ากับหิน นอนตะแคงไม่ได้กิ้งซ้ายไปก็เจอหินกิ้งขวาไปก็เจอหินนะ ก็เลยต้องนอนหงายนะแต่เราก็หายใจลำบาก เพราะเราไม่ชินนะแล้วก็ไม่มีหมอนด้วยนะ มีผ้าห่มให้ผืนเดียว พี่ก็ปรับเลยเอาผ้าห่มมาเป็นหมอน ไม่ต้องห่มอะไรละเอามาเป็นหมอนเพื่อหนุนนอนให้มันพอหลับไปได้ก็ เรียกว่าต้องอดทนข่มตาหลับ ประมาณมากอย่างที่สี่ นะ ซึ่งจากบทฝึกข้างต้นนะซึ่งจริงมีมากกว่านี้ แต่ไม่ได้พูดถึงนะแค่เจ็ดวันแรกนี่ของโครงการนะหลวงพี่ก็ กลับบ้านดีกว่าไม่ไหวแล้วโอ้โหหนักหนาสาหัสนะไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะ ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ย ก็มีคนออกทุกวันเลยนะ เป็นกำลังใจให้กันมากเดินออกทุกวันเลย กลับละกลับละแล้วก็เชียร์กันกลับนะ โอ้โหองค์ข้างๆก็เชียร์กันกลับนะ สามสี่วันแรกบอกเฮ้ยเราสู้กัน พอวันที่เจ็ดผมไปแล้วนะอ่าทิ้งกันเลยแต่ก็ด้วยการที่พอมองดูคนรอบๆแล้วก็ยังเหลือกันอีกสองร้อยกว่าชีวิต เออ ก็เลยนึกถึงว่าเออเขาทำได้เราก็ต้องทำได้เขาทนได้เราก็ต้องทนได้ แล้วก็นึกถึงเป้าหมายนะที่เรามาบวชเพื่อตอบแทนคุณพ่อแม่นะ ก็มีไฟลุกขึ้นสู้ต่อนะทนต่อไปนะ ซึ่ง พอสักเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มอยู่ตัวแล้วแหละพวกที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือทนได้หมดแล้ว ทนได้แล้วก็ร่างกายก็เหมือนแบบ เริ่มปรับ พอปรับปุ๊บมันก็แข็งแรงทนได้ไอ้ยุงสิบตัวเนี่ยหลวงพี่ให้มันกัดได้เลยนั่งสมาธิได้ด้วย ความร้อนนี่สามสิบแปดองศานี่ก็มาเลย เหงื่อท่วมตัวก็นั่งได้หยุดใจได้นะเออ นะคุกเข่าก็เอาจนได้นะ เรียกว่าแข็งแกร่ง นะแต่กว่าจะแข็งแกร่งก็คือลากเลือดเลย เออจะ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 สึกทุกวันนะเออไม่ใช่ไม่ใช่จะออกจากโครงการทุกวันนะ แล้วก็บทฝึกที่โหดที่สุดนะ แต่ก็ประทับใจที่สุดนะก็มีสองเรื่องนะ เอามาแชร์ให้ฟังนะหนึ่งก็คือกิจกรรมตักทองนะ เออซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะที่วัด คือการที่เราลงไปทำความสะอาดในบ่อเก็บอุจจาระนะหลังกุฏิกุฏิจางนะแถวกุฏิสามเณรนะแล้วก็ เราก็ตักอุจจาระขึ้นมาเนี่ยก็ไปราดเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้นะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก่อนจะถึงคิวหลวงพี่นะหลวงพี่ก็เพื่อนกระโดดลงไปทีละคนนะ นะต้องชุบทองชุบทองกันทุกคนนะเป็นกิจกรรมนะต้องทำทุกคนนะเราก็โอ้โหมือไม้มันสั่นไปหมดเลยนะแบบเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนมันตื่นเต้นไปหมดแล้วมันจะยังไงคือแบบความขยะแขยงรวมกับความกลัวนะโอ้โห จนถึงคิวเราแล้วอือหือ มองลงไปก็อือหือลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลย อ่ะกั้นหายใจนะโดดตูมเท่านั้นแหละ โล่ง นะแล้วพอ พอ ออกมาจากบ่อแล้วนะโอ้โห สิ่งที่ได้นะคือใจเรานะมัน ทิฏฐิในใจนะมันหายไปหมดเลยนะ มันคือมันมันที่สุดแล้วอะที่สุดแล้วอะคือมันน่าจะตกต่ำที่สุดแล้ว <laughs> ทิฏฐิในใจมันหายไปหมดมันมันเหลือแต่ความโล่งกว้างของใจนะ หลังจากนั้นก็ พอรับบุญวิมานประจำวันอะไรเงี้ยนะ บายจิ๊บ มีความสุขเลย นะ แล้วก็อย่างที่สองนะบทฝึกอย่างที่สองนั่นคือการที่เราได้ไปธุดงค์ธรรมชัยนะ ที่จังหวัดลำพูนนะ สิบเก้ากิโลดอยกับอุณหภูมิสี่สิบองศานะ ก็คือการไปทำประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์ผู้อื่น หลังจากเราฝึกมาแล้วใช่ไหมไปพัฒนาวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งแล้วก็ชักชวนญาติโยมมาสั่งสมบุญนะ ที่เขาไม่มีโอกาสเจอพระเยอะๆนะพระไปสองร้อยกว่ารูปนะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะได้ดูผ่านวิดีโอนะ เปิดวิดีโอเนี่ยสั้นๆ
วัดรุ่งจะไม่ให้ร้างวัดร้างจะทำให้รุ่งจะมุ่งทำให้สุดชีวิต นี่แหละคือบุตรพระชินสี ยอมพลี พิทักษ์พระศาสนา สุปมัง สุปมัง สุปมัง
สิ่งที่ได้นะก็คือการตลอดการเดินธุดงค์ครั้งนี้นะก็คือ เราต้องใช้ทุกสิ่งนั่นแหละที่เราอดทนวินัยเคารพอดทนนั่นแหละที่เราฝึกมาจากที่วัดนั่นแหละเป็นเหมือนสนามซ้อมนะเพราะว่าเราไปเจอตรงนั้นนี่ไม่มีความพร้อมอะไรสักอย่างเลยนะแล้วก็ไม่มีความสบาย ข้างหน้ามีแต่ความลำบาก แต่การที่เราได้ฝึกมาแล้วคือทำให้เราอยู่ที่ไหนก็ได้นอนตรงไหนก็ได้ นอนกลางดินกินกลางทรายได้หมด นะทำให้เราอดทนนะขนาดนั้นนะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็ ทำให้ใจเราเนี่ยเข้ากลางได้ใจเราใส่ได้ท่ามกลางความลำบากนะความร้อนความหนาว หรืออื่นๆนะที่ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเรานะซึ่งพอนึกนึกถึงเรื่องธุดงค์ทีไรนะก็ปลื้มปีติใจเพราะว่า พอเราเห็นศรัทธาญาติโยมสาธุชนที่มานะเขาก็ปลื้มจนน้ำตาไหลเลยนะเขาเห็นพระเยอะๆนะ ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยก็ปีติใจกับตัวเองภูมิใจกับตัวเองก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะยิ่งยิ่งขึ้นนะ ในการไปทำกิจกรรมครั้งนี้นะที่เราเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น นะ ส่วน ธรรมะนะที่จากโครงการอบรมนะที่เปลี่ยนชีวิตหลวงพี่ไปเลยนะ ก็มีอยู่สามเรื่องนะ จริงๆก็มีเยอะกว่านี้ก็ เหมือนกันเหมือนบทฝึกนะแต่ก็มีเวลาจำกัดนะ เรื่องแรกเนี่ย คือ หลวงพี่รู้เพิ่งรู้ว่ามีการมีอยู่ของกฎแห่งกรรมด้วย เป็นครั้งแรกที่พระอาจารย์เทศเลย แล้วท่านก็อุปมา ว่าโลกมนุษย์คือคุกเราคือนักโทษโอ้ตอนนั้นหลวงพี่ก็งงเลยเราคือนักโทษได้ไงงง ซึ่งเจ้าของคุกเนี่ยก็ไม่บอกกฎในการลงโทษกับเราด้วยไม่บอกอะไรสักอย่างแล้วท่านก็อุปมาต่อว่า เราเนี่ยเหมือนหมู วิ่งเล่นกินนอนอยู่ในคอกซึ่งคอกเนี่ยมันเป็นคอกที่ใหญ่มากเราก็เลยไม่เห็นสุดว่ารั้วมันอยู่ตรงไหนเราก็วิ่งเล่นไปเรื่อยๆยังมีความสุข จนวันใดวันหนึ่งเขาก็ ไปขายข้าไปกินโอ้พอหลวงพี่ฟังแค่นี้นะหลวงพี่คิดเองได้แล้วนะโอ้กลัวมากเลย ทำไมไม่เคยมีใครบอกเรามาก่อนเลย อันตรายจริงๆทำให้หลังจากนั้นนี่หลวงพี่เปลี่ยนความคิดเราคือตั้งใจฟังธรรมมาก ชอบที่สุดแล้วฟังธรรมเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อจะได้รู้เท่าทัน กฎแห่งกรรม แล้วก็ปลอดภัยจากภัยคืออบาย นะแล้วก็จะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์หลวงพี่ก็คิดแค่นี้แหละตั้งใจฟังธรรมทั้งหมดนะเอามาใช้กับตัวเองก่อนนะ อย่างที่สองเนี่ย มีนรกรองรับคนผิดศีลห้าด้วย โอ้ซึ่งพอฟังศีลห้าปุ๊บอ้าวมันทุกข้อเลยนี่หว่าเรา <laughs> ตายแล้วสวยแล้วไง นะตอนนั้นก็เลยกลัวตกนรกมากเลยพอฟังเสร็จนะโอ้ แล้วก็ กลับตัวกลับใจนะก็เลยรักกลับมารักษาศีลแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะดังนั้นการรักษาศีลในช่วงบวชก็ไม่ใช่เรื่องลำบากใจของหลวงพี่ เป็นเรื่องสมัครใจเลยนะเพราะด้วยความกลัวนี่แหละ แล้วก็อย่างอย่างที่สามนะคือ ได้รู้ ว่าการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นยังไง ท่านคือใครท่านทำอะไรมาถึงได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอรู้แล้วเนี่ยก็ ไม่ได้มีใจใหญ่ขนาดจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แต่เราก็ตัดสินใจเลยอธิษฐานจิตเลยขอเป็นพระอรหันต์ องค์หนึ่ง ในยุคหน้าคือยุคของพระศรีอริยเมตไตร รู้นะแต่เมื่อบวชไปนานๆเข้า ท้ายโครงการ พระอาจารย์ก็เทศเรื่อง หลวงปู่เป็นใครนะ เท่านั้นแหละเปลี่ยนใจเลย อธิษฐานจิตสร้างบารมีกับมหาปูชนียาจารย์เลย ไปถึงที่สุดแห่งธรรมเลยนะ ก็นี่แหละหลักๆนะเปลี่ยนชีวิตหลวงพี่แล้วก็จนมาถึงทุกวันนี้ แล้วสามเดือนเนี่ย ก็ผ่านไป ไวเหมือนโกหกนะ ก็ขอสรุปสิ่งที่ได้ จากการบวชนะ พอคร่าวๆนะ หนึ่งก็คือ หลวงพี่เนี่ยตระหนักในคุณพ่อแม่จริงๆแล้วก็เลิกคิดพูดทำสิ่งที่ไม่ดีกับท่านทั้งหมดเลย นี่คือเลิกเลยเด็ดขาดเลย สองนะ ก็ได้คำตอบของคำถามที่อยู่ในใจมาตลอด มีคำถามอยู่ในใจตลอดนะว่าเราเกิดมาทำไม อันนี้คิดเองแล้วก็ไม่มีก็ทิ้งไปเรื่อยๆแต่ก็คิดตลอด ทำให้กลายเป็นคนที่ จากไม่มีเป้าหมายก็มีเป้าหมายชีวิต ก็คือที่หลวงพ่อให้ไว้ก็คือเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี และอย่างที่สามก็คือ ไม่ใช่เราไม่ใช่แค่รู้เป็นชาวพุทธที่รู้เรื่องบุญและเข้าใจเรื่องบุญแล้ว แต่เราสามารถที่จะลงมือปฏิบัติทำให้เรื่องบุญเนี่ยทานการรักษาศีลเจริญสมาธิเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราได้ นี่คือสิ่งที่ได้รับมา นึกแล้วก็ปลื้มใจนะภูมิใจ ถือว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนะที่หลวงพี่มีความสุขที่สุด ซึ่งใจตอนนั้นเนี่ยอยากบวชต่อมากเลย อยากบวชต่อมากเลยสามเดือนนี่คือต่อแล้วนะจริงโครงการประมาณสองเดือน ต่อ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 จนมหาวิทยาลัยเปิดแล้วอะสองสัปดาห์แล้วหลวงพี่ยังไม่ไปเลย จะอยู่จะอยู่จะอยู่ แต่ ด้วยคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับโยมพ่อนะ ในวันอุปสมบทนะ คือถ้า คือเราเรียนรู้เรื่องศีลไงแล้วพ่อหลวงพี่เนี่ยสูบบุหรี่ พี่ก็โอ้โหสบายแน่เลย ก็เลยอ้าวเด็ดขาดเลย หากโยมพ่อเลิกสูบบุหรี่ได้เนี่ย พระจะลาสิกขา แต่ถ้าโยมพ่อไม่เลิกนะในขณะที่บวชอยู่นะพระบวชไปเรื่อยๆบวชยาวๆไปเลย โอ้ตอนนั้นพ่อก็เครียดนะมันก็เป็นเรื่องที่ยากกับพ่อ แต่พอตอนนั้นปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่กำลังสว่างเลยนะที่สุขสว่างนะโอ้ได้ความสว่างจริงนะ แม่ก็โทรมาเลยข่าวดีนะพ่อเลิกสูบบุหรี่ได้นะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยสัญญาก็ต้องเป็นสัญญานะ ก็ต้องจำใจลาสิกขา เมื่อจบโครงการในที่สุดนะ ดังคำที่ว่า สุดท้าย มาก็ต้องแพ้ลา เพราะว่า ลาไปก่อนนะวันนี้เวลาหมดหมดเวลาส่วนว่าเรื่องเราจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ติดตามรับชมกันต่อในตอนต่อไป อ๋ออ่ะอ่ะทิ้งท้ายกันเดี๋ยวโชว์รูปหลวงพี่ตอนบวชนะจบโครงการนะ ให้เห็นกันหน่อยนะ ก็สำหรับวันนี้ดัมมะอิสเกิดนะเจริญพร
Happy children come together, clap your hands and sing with me. Listen to what Buddha says, spread the Dhamma on the way. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhamma is for you and me.